ค่ะเด็กๆเด็กๆเตรียมเล่มนี้นะคะ ลูกสีเขียวนะคะ วิชาภาษาไทยค่ะ
ค่ะเด็กๆมาดูหน้าที่3นะคะคำสั่งบอกลักษณะนาม มาดูข้อที่1นะคะ ดินสอเท่ากับ ดินสอเราเรียกเป็นแท่งนะลูกนะ เป็นแท่งนะคะสระแอมีสองขาม้วนหัวเตะขาขึ้นไป แบบนี้ ทอทหารม้วนหัวลงมาขึ้นเส้นเดิมโค้งภูเขาหนึ่งลูก ไม้เอกฝนตกงองู ดินสอเป็นแท่งต่อไปข้อที่2ไข่ ไข่เท่ากับฟองไข่เป็นฟองนะลูกนะฟอฟันหางยาวออ่าง งองูนี่ไข่เป็นฟอง ต่อไปข้อที่3ปลา ปลาเป็นตัว ตอเต่าหัวแตก ไม้หันอากาศแล้วก็วอแหวนเริ่มจากข้างล่างนะลูกนะม้วนหัวนี่ปลาเป็นตัว เก้าอี้เก้าอี้เราก็เรียกเป็นตัวนะคะเหมือนกันตออัวตัว ต่อไปดาว ดาวเรียกเป็นดวง ดอ อัว งอ ดวงนี่เห็นไหมคะดาวเป็นดวง ต่อไปข้อที่6สมุด สมุดเป็นเล่มสระเอขาเดียวม้วนหัวขึ้นไปลอลิง ไม้เอกฝนตกมอม้าสะพานอยู่ข้างหน้าเล่ม ต่อไปวิทยุวิทยุเป็นเครื่อง เราเรียกเป็นเครื่องนะคะ สระเอคอควาย รอเรือ สระอือมีสองขีดไม้เอกออ่าง งองูนี่เครื่องต่อไปหนู หนูเราเรียกเป็นตัวหนูหนึ่งตัว ต่อเต่า สระอัวนี่เห็นไหมสระอัวตออัวตัว ต่อไปแหวน แหวนเราเรียกเป็นวง วอ นี่วอโองอวง ต่อไปข้อที่10จาน จานเราเรียกเป็นใบ ไอบอใบสระไอไม้ม้วน บอใบไม้ตัวอวบอวบนี่ไอบอใบหรือว่าบอไอใบนั่นเองค่ะ ต่อไปเด็กๆมาดูข้างล่างนะคะ คำสั่งโยงเส้นจับคู่คำที่ตรงข้ามกัน ให้ถูกต้อง ตรงข้ามกันนะคะ มาดูฝั่งนี้ก่อน 1 ยาว ยาวก็ต้องตรงข้ามกับสั้น นี่ดูก่อนนะคะ ยออาวอยาว ตรงข้ามกับสั้น นี่สอไม้หันอากาศไม้โทนอหนูอยู่ตรงนี้ สออานอสันไม้โทสั้น นี่ลากเส้นมานะคะ ตรงนี้นะลูกนะ ลากมาเลย แบบนี้ ต่อไปกลม กลมเท่ากับแบน แอบอนอแบนมาดูแบน สระเอมีสองขา นี่สระเอมีสองขา มีอยู่สองข้อ เสร็จแล้วก็ตัวบอใบไม้ บอใบไม้อยู่ตรงนี้แอบอนอแบน กลมตรงข้ามกับแบน ลากไปเลยค่ะ นี่ ต่อไป เปียก เปียก เท่ากับตรงกันข้ามกับแห้ง สระเอเหมือนกัน แอหอไม้โทงอแห้ง นี่ข้อนี้แอหอไม้โทงอแห้ง เปียกตรงข้ามกับแห้ง นี่ ต่อไป เบา เอบออาเบา เบาตรงข้ามกับหนัก มีเบาก็ต้องมีหนักใช่ไหมคะดูซิเหลือ3ข้อ หอหีบหอนออะกอหนักอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ ลากไปเลยค่ะ ตรงนี้นะลูกนะ ข้อที่5นะลูกนะ แอหอลอมอแหลม แหลม นี่อย่างดินสอนี่แหลม พอเขียนไปเขียนมามันก็จะทู่ แหลมตรงข้ามกับทู่ ทออูทูไม้เอกทู่นะคะ นี่ลากเลย ลากเลย ทออูทูไม้เอกทู่นะคะ ต่อไปข้อที่6ดออำดำ ดำตรงข้ามกับขาว ขออาวอขาว ลากเลยข้อสุดท้าย คำตรงกันข้ามนะคะ มาทวนอีกรอบหนึ่ง ยาว ตรงข้ามกับสั้น ข้อที่2กลม ตรงข้ามกับแบน ข้อที่3เปียก ตรงข้ามกับแห้ง ข้อที่4เบา ตรงข้ามกับหนัก ข้อที่5แหลม ตรงข้ามกับทู่ ข้อที่6ดำ ตรงข้ามกับขาวค่ะเด็กๆ